สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile ยี่สิบสอง กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับกิจกรรม TOTS นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีการอัปเดตในส่วนของลีกใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นลีกลาลิก้านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะไม่พูดถึงวิธีการเล่นกันแล้วนะครับ เพราะว่าวิธีการเล่นเพื่อนๆก็คงจะเล่นเป็นกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก็เล่นกันมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตของรางวัลนะครับในส่วนของลีกลาลิก้านะครับเราก็จะมาวิเคราะห์ค่าความสามารถของของรางวัลแต่ละตัวกันนะครับ ว่าตัวไหนนะครับเด็ดดวงสักแค่ไหนนะครับแล้วก็ตัวไหนที่ควรจะเคมาเล่นนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับสาวกฟีฟ่าโมบายนะครับวันนี้พี่มีกิจกรรมดีๆจากทางร้าน Elastic Shop มาฝากกันนะครับก็ใครที่เคยเป็นลูกค้านะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลฟรีๆกันเลยนะครับมูลค่ากว่า หกพัน บาทฟรีๆกันเลยนะครับมีแพ็ค หนึ่งหมื่นสองพัน point นะครับจำนวนสองรางวัลนะครับแล้วก็แพ็ค ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ point นะครับจำนวนสามรางวัลนะครับก็จะรวมเป็นห้ารางวัลนะครับก็จะมีห้าท่านผู้โชคดีนั่นเองนะครับสำหรับของรางวัลครั้งนี้นะครับมูลค่ากว่า หกพัน บาทกันเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมที่คืนกำไรให้กับลูกค้านะครับสำหรับกติกานะครับง่ายๆเลยนะครับไม่ยากไม่เย็นเลยนะครับมีด้วยกันแค่ไม่กี่ข้อเองนะครับข้อแรกนะครับเข้าไปกดไลค์นะครับกดติดตามเพจของ Elastic Shop นั่นเองนะครับข้อที่สองนะครับแล้วก็แชร์โพสต์นี้นะครับเปิดสาธารณะด้วยนะครับข้อสามนะครับแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับแท็กชื่อเพื่อนใครก็ได้คนหนึ่งนะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับเพียงแค่นี้นะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลได้เลยนะครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับถึงวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแอดมินอยากแจกจริงๆนะครับเข้ามาร่วมสนุกเล่นสนุกกันเยอะๆนะครับสำหรับเงื่อนไขต่างๆนะครับดูได้ที่ใต้โพสต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร่วมสนุกไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปกดกันดูได้นะครับที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็ขอเวลาไปร่วมสนุกร่วมลุ้นกับเขาก่อนแล้วกันนะครับไปแล้วนะครับฝากด้วยนะครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของช่องของรางวัลลาลิก้ากันแล้วนะครับมาดูอันแรกก่อนเลยนะครับเป็นนักเตะไอคอนนั่นเองนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นชูเคอร์นั่นเองนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่นะครับตำแหน่ง เอส ที นะครับ ดู stat ค่าความสามารถถือว่าโอเคจบสกอร์ดีเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่เลยนะครับแล้วก็พลังยิง shot power นี่หนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นที่เด็ดดวงอีกไหมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เท้าซ้ายนะครับ ซ้ายห้าขวาสี่นะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับ ก็เป็นไอคอนนะครับ สัญชาติโครเอเชียนั่นเองนะครับ ก็วิธีการทำแลกรับ ก็คือจะต้องใช้แต้มนะครับสำหรับตัวลาลิก้าถึง ห้าหมื่น นะครับ ก็จะติดตัวนี้ไปด้วยนะครับ มาดู Prime Icon กันนะครับ Prime Icon เป็นตัวนี้เลยนะครับเป๊ป กัวเดียล่านั่นเองนะครับ ก็เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็น Prime Icon นะครับ เป็น ซี ดี เอ็ม นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย นะครับ ขวา ห้า ซ้าย สาม นะครับ stamina โอเคนะครับ skill move ตัวนี้ใช้ได้ สาม ดาวนะครับราคาโหมูลค่าของเขานะครับ ตอนนี้ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เอ็ม ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ ซี ดี เอ็ม ตัวนี้นะครับ น่าสนใจอยากได้มากเลยนะครับ เป็นนักเตะบาร์เซโลนาครับสัญชาติสเปนนะครับ โอ้โห speed ต้นถือว่าโอเคด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสี่ เลยนะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นนะครับ ค่าพลังทางด้านของความป้องกันนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ตั้งแต่การส่งลูกใกล้ลูกไกลนี่โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบหก เลยนะครับ วิสัยทัศน์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดีมากนะครับ เลี้ยงลูกก็ดีด้วยนะครับ dribbling ball control นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ควบคุมบอลดีมากนะครับ ball control หนึ่งร้อยสิบห้า เลยนะครับ agility ว่องไวดีนะครับ แล้วก็สกัดดีด้วยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ทั้งสกัดปกติแล้วก็สไลด์สกัดก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ โอ้โห อยู่ค่าพลังตรงนี้ข้างล่าง ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับ ซี ดี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ไม่แปลกเลยนะครับ ที่มูลค่าจะถึง สองร้อย กว่า M นั่นเองนะครับ มาต่อในเส้นทางของเรานะครับ เรามาว่ากันนะครับ ผมก็จะข้ามในตัวของตัว stat แปดสิบเก้า ไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาว่ากันนะเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ ก่อนเลยนะครับสำหรับลาลิก้านะครับ ตัวแรกนะครับเป็นเปดี้นะครับสำหรับนักเตะ โอ วี อาร์ stat เก้าสิบสี่ ในส่วนของลีกลาลิก้านี่ถือว่าน่าสนใจหลายตัวเลยนะครับ อันนี้เด็ดดวงเลยนะครับ ดีตั้งแต่นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ เลยนะครับ speed ต้น หนึ่งร้อยสาม เลยนะครับสำหรับเปดี้นะครับ ขวา ห้า ซ้าย สี่ นะครับ dribbling ball control ดีนะครับ การเลี้ยงลูก ball control ถือว่าโอเคนะครับ ก็เป็น ซี เอ็ม นั่นเองนะครับ ส่งลูกใกล้ลูกไกลถือว่าโอเคนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ วิสัยทัศน์ หนึ่งร้อยสิบสาม ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ดู stat พลังแฝงสักนิดนึงนะครับ ก็มีร่างกายแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มี skill เหนือชั้นนั่นเอง เราขยับกันที่มาที่ตัวข้างล่างนะครับ ก็เป็นอาโลโคหรือเปล่า ถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับ แต่น่าจะออกเสียงว่าแบบนี้นะครับ ก็เป็นบาซ่าอีกนะครับ ขวา ห้า ซ้าย สาม นะครับ แต่ว่า stamina นี่ดีครับ พลังงานนะครับ ให้มาแค่ เจ็ด ช่องเองนะครับ skill move ใช้ได้แค่ สอง ดาวด้วยนะครับ ก็พลังงานนี่ก็คืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนตัวสำรองออกนะครับ แต่ว่าอย่างว่านะครับ เป็นตำแหน่ง ซี บี นะครับ ไม่ใช่ตัวทำเกม ไม่ใช่นักเตะในเกมรุกนะครับ ก็ stamina เขาก็อาจจะไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็โอ้ค่าพลังโอเคเลยนะครับ speed ต้น เก้าสิบเอ็ด นะครับ ความเร็วการวิ่ง เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกก็ดูที่ค่าพลังป้องกันนะครับ หนึ่งร้อยแปด เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกัดปกติหรือว่าสไลด์สกัดนั่นเองนะครับ โอ้แข็งแกร่งดีนะครับ หนึ่งร้อยห้า เลยครับ มง หนึ่งร้อยห้า ด้วยนะครับ กระโดด jumping เก้าสิบแปด นะครับ เป็นนักเตะสัญชาติอุรุกวัยนะครับ นักเตะคนนี้นะครับ ส่วนสูงดีด้วยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ skill แฝงเนี่ยนะ skill แฝงบาดเจ็บง่ายอันนี้ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็เป็น ซี บี อีกแล้วนะครับ อันนี้แต่อันนี้เป็นค่ายตรงกันข้ามนะครับ เป็นเรียลมาดริดนั่นเองนะครับ เป็นอีเดอร์มาเลเตานั่นเองนะครับ ดูพลังงานอันนี้ยังดีกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ stamina นะครับ ทั้งๆที่เป็น ซี บี เหมือนกันนะครับ ขวาห้าซ้ายสามนะครับ speed ก็ถือว่าโอเคนะครับ เก้าสิบแปด เลยนะครับ สกัดปกติ หนึ่งร้อยห้า นะครับ แล้วก็สไลด์สกัด หนึ่งร้อยแปด นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับ stat ตัวนี้นะครับ skill แฝงไม่มีนะครับสำหรับ ซี บี ตัวนี้นะครับ มาดูตัวต่อมาข้างล่างนะครับ ก็เป็นนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับ เป็นตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับ จากทีมถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเป็น แอตแลนติกบิลเบาหรือเปล่านะครับ ก็ชื่ออันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าชื่อว่าอะไรนะครับ ก็อาจจะออกเสียงว่ามัวเนอินหรืออะไรสักอย่างนะครับ ถ้าใครที่ออกเสียงถูกหรือว่ารู้ว่าชื่ออะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นขวาห้าซ้ายสามนะครับ stamina ก็ถือว่าอยู่ยังพอโอเคนะครับ skill move สี่ดาวเลยนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับ speed ต้นดีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะครับ ก็มีพลังยิงหลอกหนึ่งร้อยเลยนะครับ ก็ถือว่ายิงแรงอยู่นะครับ เลี้ยงลูกถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับ dribbling นะครับ ball control ก็โอเคนะครับคล่องแคล่วว่องไวดีนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ เลยนะครับ มีพลังแฝงเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงปั่นโค้งนะครับ ยิงไซก้อยนะครับ playmaker เล่นเป็นทีมเหนือชั้นถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ stat เก้าสิบหก นะครับ ตัวแรกก็เป็นเรียวมาดริดอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับลาลิก้านี้เรียวมาดริดกับบาซ่าก็มาซะเยอะเลยนะครับ เป็นลูก้าโมดิกนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบหก นะครับ ซี เอ็ม นะครับ ขวาห้าซ้ายสี่ skill move สี่ดาวพลังงานเยอะดีนะครับ speed ต้นก็ถือว่าโอเคนะครับในตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ ก็ยิงไกลดีพอสมควรนะครับ ส่งใกล้ส่งไกลพอใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคแล้วครับ แล้วก็การมองวิสัยทัศน์ หนึ่งร้อยสิบหก เลยนะครับ การ dribbling ball control ถือว่าโอเคนะครับ เด็ดดวงเลยนะครับ สมดุลร่างกายดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ skill แฝงก็มียิงไซก้อยนะครับ ยิงประตูจากที่ไกลก็มี skill long shot ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ skill playmaker นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ลงมาดูตัวล่างนะครับ เป็นเดมเบเล่นั่นเองนะครับ ขวาห้าซ้ายห้าครับ ตัวนี้น่าสนใจเลยนะครับ แต่พลังงานน้อยนะครับ เจ็ด เจ็ดช่องเองนะครับ แถมโอ้โห skill move ห้าดาวครับ เดมเบเล่นี่เอาเรื่องนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ พูดถึงนะครับ speed ต้น ร้อยสิบสอง เลยนะครับ ความเร็ว ร้อยแปด ถือว่าโอเคนะครับ จบสกอร์พลังยิงดีด้วยนะครับ dribbling ball control ร้อยเจ็ด ball control ร้อยสี่ นะครับคล่องแคล่วว่องไวดีนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับ skill แฝงมีโอ้โหบาดเจ็บง่ายเลี้ยงเร็วนะครับ เหนือชั้น อ่าพูดง่ายๆว่าเป็นตัวสำรองแล้วก็คอยมาเปลี่ยนตัวลงมาเป็นตัวพลิกเกมนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เรามาต่อกันที่นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ตัวแรกเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นประตูนะครับ กูตัวนั่นเองนะครับ ก็ผมใช้อยู่นะครับ กูตัวจาก ที วาย โอเคเลยนะครับ เหนียวมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่า ที เอส จะเหนียวหรือเปล่านะครับ แต่ก็อยากได้นะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ก็เด็ดดวงเลยนะครับสำหรับประตูตัวนี้นะครับ เป็นกูตัวนั่นเองนะครับ การพุ่งตัวของผู้รักษาประตู ร้อยห้า คุมตำแหน่ง ร้อยหก นะครับ การตอบสนอง ร้อยแปด นะครับ เข้าท่าเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มาลงมาที่ตัวข้างล่างนะครับ เป็นเฟคีนั่นเองนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ซ้ายห้า ขวาสี่นะครับ speed ต้น ร้อยสิบ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ เป็น ซี เอ เอ็ม นะครับ sprint speed เก้าสิบสอง นะครับ จบสกอร์ดีด้วยนะครับ ยิงแรงดีด้วยนะครับ ยิงไกลก็ถือว่าโอเคนะครับ stat ดูดีเลยนะครับ เลี้ยงลูก dribbling ball control เข้าท่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใครที่อยากได้ ซี เอ เอ็ม ผมว่าแจ๋วเลยนะครับ เป็นตัวนี้เด็ดดวงเลยนะครับ เฟคีนะครับ skill แฝงนะครับ มียิงปั่นโค้งด้วยนะครับ แปลว่าปั่นไซด์ดีนะครับ แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ ฟรีคิกทรงพลังด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับฟรีคิกนะครับ มาถึงประเด็น สาม ตัวหลักๆของเราเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะครับ เป็นเวเนซิอุสนะครับ ขวา ห้า ซ้าย สี่ stamina โอ้โห skill move ห้า ดาวนะครับ speed ต้น ร้อยสิบเก้า นะครับ ความเร็วการวิ่ง ร้อยสิบแปด โอ้ พลังยิง ร้อยสิบเอ็ด จบสกอร์ที่ ร้อยสอง นะครับ เด็ดดวงเลยนะครับ แอล ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ dribbling ร้อยสิบห้า นะครับ การควบคุมบอล ร้อยสิบ โอ้โหคล่องแคล่วว่องไวมากนะครับ ร้อยยี่สิบ เลยนะครับ เดี๋ยวดูขอดูความแข็งแกร่งหน่อยนะครับ ความแข็งแกร่ง แปดสิบสี่ นะครับ นี่คือปัญหาหลักของเขานะครับ อาจจะโดนเบียดโดนชนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคล่องแคล่วว่องไวก็อาจจะ speed หนีได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับเวนิซิอุสนั่นเองนะครับ skill แฝงมีเหนือชั้นแล้วก็มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับน่าลองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาดูตัวข้างล่างนะครับ เป็นกุนเด้นะครับ กุนเด้ตัวนี้พลังงานเยอะดีนะครับ ขวาห้าซ้ายสามนะครับ speed ต้นดีด้วยนะครับร้อยสองนะครับในตำแหน่ง ซี บี นะครับ มาดูสกัดปกติ ร้อยสิบเอ็ด นะครับ slide tackle ร้อยสิบหก นะครับ แข็งแกร่งนะครับ ร้อยสี่ เลยครับ โดด ร้อยสิบสาม โหม่ง ร้อยหก โอ้ไม่ธรรมดานะครับสำหรับกุนเด้นะครับ ไม่มี skill แฝงนะครับ เพราะว่าเป็น ซี บี นะครับ ก็ไม่ค่อยจะเห็น ซี บี มี skill แฝงเท่าไหร่นะครับ ส่วนสูงก็โอเคเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ Defense Work Rate สูง Attack Work Rate ก็สูงนะครับ ขึ้นสุดลงสุดด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายของเรานะครับ ก็เป็น ป๋าเบนของเรานะครับ คาเรมเบนเซม่านั่นเองนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะครับ ขวา ห้า ซ้าย สี่ skill move สี่ ดาวนะครับ stamina ถือว่าโอเคอยู่นะครับ speed ต้น ร้อย หนึ่งร้อย เต็มนะครับ ความเร็วการวิ่ง เก้าสิบสอง จบสกอร์ดีนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ พลังยิง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เลยนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ โหม่ง หนึ่งร้อยสิบสาม ด้วยนะครับ กระโดด หนึ่งร้อยหนึ่ง โอ้โห แจ๋วเลยนะครับ dribbling นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ball control หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะครับ มาดู skill แฝงนะครับ มี skill ความเป็นผู้นำนะครับ ยิงปั่นโค้ง playmaker โห ป๋าเบนของเราโหดนะครับ พูดถึง stat โดยรวมของป๋าเบนรอบนี้น่าจะสมดุลดีนะครับ ผมคิดว่าน่าจะโหดเลยนะครับ ป๋าเบนเซม่าของเรานะครับ แจ๋วเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เราแวะมาดูนักเตะของรางวัลในส่วนของ store ก่อนสักหน่อยนะครับสำหรับลีกลาลิก้านะครับ ตัวแรกนะครับเป็น ชาบี้นั่นเองนะครับ ชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับ ซี เอ็ม เก้าสิบแปด นะครับ ขวา ห้า ซ้าย สาม stat ดูดีมากเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดูวิสัยทัศน์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แปลว่าอ่านเกมน่าจะดีมากนะครับ เลี้ยงลูกดีด้วยนะครับ dribbling ball control ว่องไวดีเหมือนกันนะครับ มี skill แฝง playmaker นะครับ เล่นเป็นทีมนะครับสำหรับชาบี้เฮอร์นันเดสตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ แปดสิบสอง นะครับ ถ้าจะซื้อนะครับ แต่วิธีการสุ่มแลกรับนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ห้าร้อย FIFA Point นะครับ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพชรแดง อันนี้เขาไม่การันตีว่าจะได้ครั้งที่เท่าไหร่นะครับ ก็ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ตัวต่อมานะครับ ที่ว่าเป็นตัวที่สามารถเปิดได้นะครับ ใช้ สองร้อย FIFA Point นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักเตะตัวนี้เลยนะครับ คาเซมิโร่นะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า ซี ดี เอ็ม นะครับ speed ต้น เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ speed ต้นน้อยไปสักหน่อยหรือเปล่านะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น ซี ดี เอ็ม นะครับ ก็อย่างว่านะครับ ไม่ค่อยเร็วอยู่แล้วนะครับ พลังในด้านเกมรับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคาเซมิโร่นะครับ มีฟรีคิกทรงพลังด้วยนะครับ เน้น tackle เออ อันนี้ skill แฝงโอเคนะครับสำหรับคาเซมิโร่นะครับ ยิงมี skill long shot ด้วยนะครับ โอ้ คาเซมิโร่เข้าท่าครับ นี่ครับ มันจะการันตีในแพ็คที่ห้านะครับ ก็ต้องบดไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่โชคดีก็อาจจะได้ในแพ็คที่หนึ่งที่สองนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับลีกลาลิก้านั่นเองนะครับ กิจกรรม TOTS นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีวิธีการเล่นหรือว่าวิธีการทำแต้มแต่อย่างใดนะครับ เรามา อัปเดตในส่วนของของรางวัลนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ กันนะครับ ว่าตัวไหนเด็ดดวงยังไงนะครับ น่าสนใจตัวไหนบ้างนะครับ ก็สั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ